ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเด้อ สวัสดีผู้เขามารับชมรับเบิ่งครับ มาวันนี้ก็คือเก่าแล้วครับอาหารนี่เก่าแล้วครับ ลาบก้อยซอยแซ่มันเป็นของธรรมดาของคนอีสานบ้านเฮา อ่าวันนี้ก็ได้ ก้อย ก้อยสันหลังก้อยสันนอกครับครับผมก้อยแห้งๆจักน้อยนี่ครับใส่ผักบกพริกปุ๊บสวนหนึ่งพี่น้อง อืมกระเทียมเครื่องสวน อืม หอมเปรี้ <laughs> ผักเขียวเลื่อยพี่น้องเนื้อเครื่องสวนด้วยกัน ใบสะระแหน่กับเครื่องสวน อันนี้เครื่องหัว ผักกะหล่ำครับเครื่องหัวครับผม ก่อนอื่นก่อนไหนก็ ครับผมขอขอบคุณเพื่อนพี่น้องนะครับขอบคุณทุกผู้ทุกคนครับ ที่เขามากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์เขามาเป็นกำลังใจให้ผมเขามารับชมรับเบิ้ง อ่าในทุกช่องทางนะครับและทุกทุกทุกคนนะครับ อ่าบอกไปน้ำแม่นเบิ้งพี่น้องไปน้ำ ทางนี้กับสีเฮีย อืมนั่นก็ต้องวิธีได้พี่น้องแบบนี้ครับ นี่โอ้ได้ยินเสียงอยู่บ่เนาะ ดังป๊อกแป๊กหลดอืมมามาพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับผมโอ้ยมื้อนี้ก็ เมื่อ หลายแตกหลายแตนพี่น้อง โอ้ยเอาเอาก่อนครับพี่น้องนะ <laughs> มาครับมามามาโอ้โอ้ อ้าวน้ำลำไย พี่น้องต้มไหมไม่ไหมมาครับเย็นช่วยช่วย เออมันคือเย็นแขวเลยพี่น้อง ลำไยต้มไปแล้วเมื่อคืนนี่ ลำไยฝาเหล็ก ว่าแม่นลำไยฝาหอยแข็งอืม ถึงบีบเขาปุ๊บเป็นหอยแข็งปั๊บเลย อืม เฮ้ย คุยแล้วพี่น้องคุยคุยคุยวันนี้คุยเลยพี่น้อง โอ้ย คุยพี่น้องคุยวันนี้คุยครับ คุยครับไม่ใหญ่ นี่ครับ อืม อืมมาพี่น้องแล้ว คุยลาบกันครับเออเป็นเส้นเป็นสายพี่น้องเลย อืม เอาอยู่นะพี่น้องเนาะ เขาไม่ใหญ่ครับ อืมอยู่ไกลถนนนะพี่น้อง อืม อืมออกเหลือปากแล้วก็เนาะอืม ครับ อืม เดี๋ยว อืมแซ่บแซ่บพี่น้องครับแซ่บครับ เนื้อนิ่มนะครับ อืม เนื้อนิ่มครับพี่น้อง เนื้อสันนอก เขาอย่างเขาจะแซ่บ สันนอกติดมันพี่น้อง มื้อหน้าสิได้ย่างอยู่ดอกมื้อหน้า ย่างเตาแก๊สย่างใส่ฝอยพี่น้องเอาฝอยหัว อื้อหือ หมกพริกเนี่ยกินน้ำมันกับเผ็ดน้ำมันพี่น้อง เผ็ดดีครับ อืมข้าวเหนียวเดี๋ยวเหนียวเดียวพี่น้องเอ้ย เหนียวครับ ติดมันกันหน่อยครับพี่น้อง อืม มาแจมกันเลยครับเด้อ แจมกันครับ วันนี้พัทยาฝนตกแล้วครับ ตกไปแล้วรอบนึงครับ ตัวมันห่อนก็เหลือเกินครับห่อนมาสามมือแล้วครับ ห่อนก็ตับสิแตกเลยพี่น้องห่อนเอาเอาไหมพี่น้องก็เลยของนั้นอย่างห่อนเอาครับ เอาฝนนะมันมันนอกบ้านเขาก็เอาฝนนะครับมันว่าผู้เฒ่าว่า ว่าอย่างครับ น้องเว้นฝนตกยังคืนหนาวด้วยครับพี่น้องพัทยาเห็นไหม โอ้น้ำลำไยคือดีแต่ว่าเห็นผลเลยเว้ยน้ำลำไยไหม เขาแซ่บแบบนี้ตัวนี่ครับพี่น้องกินน้ำลำไยได้พี่น้องก็กินเขานี่น้ำลำไยครับกินเขาแซ่บแซ่บ อืม มักแนวไหนกินแนวนั้นพี่น้องแซ่บอีหลียกฝืนยกของ อืมคอนเทปขอโทษนะครับ คือผมไม่กิน ปลาหมึกกินอย่างผมก็ไม่ค่อยนั่นนะครับกินก็จะมาบ่มักครับเดี๋ยวก่อนจะซื้อครับพี่น้อง โดนๆผมก็ถือกินทีนึงพี่น้อง แต่ตากล้องเพิ่นมัก เพิ่นมักของทะเลมันมักปลาหมึกมันมักกุ้ง อืม อืมอืม มักอ่ะตากล้องอืมผมเป็นบอกว่ามักครับของทะเลโดนๆกินทีนึงได้อยู่ครับ แนวมักไงครับอืมแดงๆที่พี่น้อง นี่ก้อย ก้อยมักลาบมักต้มมัก แจ่วไปพี่น้อง มักป่นไหมเออป่นกับมักได้พี่น้องป่นป่นปลาบ้านเฮาพี่น้อง อืม ป่นปลานี่กี่ทำไมรู้กับพ่อไง กับกับพ่อไงกับแม่ไง ตอนนี้พ่อไงก็เสียแล้วล่ะ รวมมาก็ซึ้งพี่น้อง อืมพ่อไงคนอย่างผมมาคนก็เสียแล้วตอนนี้ กินป่นตัว มือป่นกบ ผมจำความได้นะ แต่ป่นกบเนี่ยเขียวขาเขาโอกไปเขาได้ครับเขาโอก ขาเหมือนกลมๆมั้ง ตำน้ำปลาผมก็เผาโอ้จับตนาพี่น้อง บอกมาเป็นหาย ทอดไปไง น้อง หอยไข่ดีนะพี่น้อง อืม หอยทอดไปให้พี่น้องอีหลีอีหลี อืมเพราะเขาไปโรงเรียนไม่เกี่ยวไว้ ตั้งปิ่งหนู อืม ขัวหนูเออ อันนี้ก็เคยเบาพวกเคยเบาแล้วมั้งผมเคยเบาแล้วครับ อันนี้ครูเวลากินของผมเหมือนไหมอืม อืม อืม น้ำลำไยครับ ลำไยแช่ตู้เย็นไว้ อืมแป๊บเดียว แห้งแช่โดนแห้งแห้งแซ่บแล้วพี่น้องแช่ได้ช่องฟิตอ่ะ น้ำลำไย อืม ขอเน้นๆได้เนื้อนะครับของผมเนี่ย ผักผมไม่ค่อยสันทัดปานใดหรอก อืม แต่กินได้ อืม ติดปากกันอยู่ จับปากพี่น้อง กินของถึงมากกินน้ำถึงมากกินน้ำแดงแซ่บพี่น้อง อืม กินซูมือก็ได้ ยกตัวอย่างซ้ำ อันทุกคนที่มากินนั่น พวกอันตำคุ้งนะครับ อืม อืม เนี่ยคุยมันเป็นแบบนี้พี่น้องอืม อืมแล้วก็ อย่างไร อืม รู้สึกเสียงฝนใช่ไหมล่ะพี่น้อง ฝนตุยตกอีกแล้วล่ะครับ ไปเฮ็ดงานไหนบ่บูครับมื้อนี้ กวาดกินลาบมันต้องคุยครับมันต้องมีติดไม้ติดมือสิครับ มันแซ่บ รับอ่ะเนาะ ความแซ่บความนัวกำลังสิหมดอีกแล้วพี่น้องอืม อืม ตลอด number one ล่างซองเรือกับลำเรื่องเย็นๆเป็นบักที่เย็น เอาไปผัดกระแซบพี่น้องอืม ผัดน้ำมัน ผัดน้ำปลาไหมลองดู กระลำผัดน้ำปลา อืมหอมห่วยๆพี่น้อง ว้าหอม อืม มีกระลำย่างเข้าไปครับเย็นเย็น ผักมันห้อนครับอืมอืม ห้อนจะหอมกระลำมันเป็นผักเย็นแต่มันไม่หอม กระลำแห้งแซ่บตู้เย็นเลยเอามากินแห้งแซ่บเลยพี่น้อง เป็นผักกินเย็นกินลงไปมันก็เย็นลงไปเลยอ่ะเพราะมันน้ำไหลกระลำน้ำไหลนะพี่น้อง มีความรู้ด้วยครับมีความรู้ด้วยครับ เออขอโทษขออภัยครับพี่น้อง น้ำลำไยทำงานครับ หาเอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณอีกทีนึงครับขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนที่เข้ามารับชมรับเบิ่ง เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ฝากพี่น้องเลยนะครับ เขามาคอมเมนต์เขามาเบิ้งเลยนะครับเขามาเบิ้งหลายๆนะครับขอความเมตตานะครับ เออครับขอให้พ่อพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงคือเก่าแล้วพี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงลำๆด้วยทุกคนทุกคนนะครับขอบคุณครับขอบคุณที่เมตตาขอบคุณที่เข้ามาเบิ้งด้วยพี่น้องเด้ อขอบคุณครับ